รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย นมไทยเดนมาร์ก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรของแหลมทองการแพทย์ แก้ไข้บรรเทาอาการเจ็บคอ มีจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่น ซองเดอร์ เครื่องดื่มธัญพืช 8 ชนิดจากธรรมชาติ ปราศจากสารพิษ อร่อย เติมเต็มสุขภาพ
คุณผู้ชมครับปกติแล้วไปเชียงใหม่เขาต้องไปหน้าหนาว ล่องสราญจานสง่าฉีกแนวเราจะไปกรีนทริปนั่นก็คือฤดูฝนเราจะไปดูความเขียวชอุ่มของเมืองเหนือเราจะไปดูวัฒนธรรมอันงดงามในฤดูฝน ท่านนายอำเภอครับสะพานนี้ผมชักสงสัยแล้วบางคนก็เรียกว่าสะพานขาวเฉยๆแต่บางคนก็เรียกสะพานทาชมพูมันต่างกันยังไงฮะชื่อนี้
ครับที่จริงก็คือว่าเป็นสะพานข้ามลำน้ำทา
อ๋อแม่น้ำที่เราเห็นอยู่นี่คือแม่น้ำทา
ซึ่งสร้าง ลำน้ำทา ลักษณะก็คือว่าเป็นสะพานคอนกรีต
อ๋อครับ
ทาสีขาว ที่คือก็คือสะพานขาว แต่ว่าสถานที่ตั้งตรงนี้เป็นบ้านทาชมพูตำบลทาประดุก
อ๋ออำเภอ
ก็เลยเรียก อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน
แม่ทาจังหวัดลำพูนก็เลยเรียกสะพานขาวทาชมพู
ครับ ครับ การสร้างรถไฟสายเหนือเนี่ยเป็นงานที่ยากลำบากมากแต่ว่ารัชกาลที่
ครับ
5เนี่ยต้องการที่จะพัฒนาเส้นทางเส้นนี้ให้สำเร็จให้ได้ก็มีการเจาะอุโมงค์ขุนตาน
อ๋อ
พอทำอุโมงค์ขุนตานแล้วเส้นทางต่อมาก็คือว่าจะต้องไปถึงเชียงใหม่ก็ต้องสร้างสะพานข้ามลำน้ำ
เออ เออ
ซึ่งการสร้างสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ใช้วิศวกร ชาวเยอรมันในการออกแบบ
ครับ คนมาถ่ายรูปที่นี่เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นแลนด์มาร์คที่สวยงามมากแล้วถ้าจะสวยงามที่สุดคือต้องช่วงระหว่างรถไฟวิ่งมาพอดีก็เลยอยากจะรู้ว่าช่วงไหนที่รถไฟจะวิ่งผ่านตรงสะพานทาชมพู
ครับก็จะมี2ช่วงคือช่วงเช้าเนี่ยประมาณ6โมงเช้า1ขบวน
ครับ
แล้วนั้นก็จะมีช่วงเย็นๆนะครับจะมีประมาณ6โมงแล้วก็ทุ่มหนึ่งนะครับ
อ๋อ
คือที่แม่ทาเนี่ยมันมีก็คือว่าเสน่ห์ของขุนเขาและสายน้ำแล้วก็ทางรถไฟครับ
โอ้โห
รุ่งเรืองวิไลหัวใจ
เขาดี เอ๊ะ คุณผู้ชมครับเพลงที่จบเมื่อสักครู่นั้นมันคลึกคลื้นจริงๆเพราะท่านคำลนหว่างหวังศรีและทุนถั่วและมาสร้างสีสันให้กับผมเรียกเป็น
เป็นว่านายสถานีรถไฟขุนตาลพลอย
นายสถีนายสถี นายสถีนา
อ๋อใช่ใช่ครับ
โอ้ย
แล้วแต่พี่ถั่วแระจะเรียกแล้วกัน
สรุปแล้วถ้ำขุนตาลสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ.
ถึง ตั้งแต่ปี 2450 เริ่มขุดอุโมงค์
โอ้
แต่ 2450 แล้วเรามาสำเร็จในปี 2461 จุดเด็ดๆของการสร้างอุโมงค์เนี่ยคือเราใช้กำลังพล เราไม่ได้ใช้เทคโนโลยี
ไม่ใช้เครื่องมือ
ไม่ใช้ครับ
ไม่มีเครื่องจักร
แล้วก็ใช้วิศวกรชาวเยอรมันที่มาเป็นผู้ควบคุมผมไม่ต้องเอ่ยนามเพราะมันจะมีวิศวกรซ้ำซ้อนกัน
หลายคนไม่ต้อง
ใช่ ใช่ใช่ครับ
รู้ว่าเป็นชาวเยอรมัน
แต่ผมอยากจะเอ่ยนามว่ากรมพระกำแพงเพชรบิดาของการรถไฟของผมเนี่ยเป็นผู้ควบคุมอยู่ตลอดนะครับเป็นโอรสของรัชกาลที่
โอ้
5การขุดอุโมงค์เราจะ ขุดเป็น3ชั้นชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ถ้าเราขุดชั้นเดียวมันจะอาจจะถล่มมาได้
ครับ
คือเราจะขุดจากหัวจากหางให้มาชนกัน
โอ้
แล้วก็เราจะขุดแค่ครึ่งเดียวขุดแล้วก็เอาไปไม้ไปค้ำต่อถึง3ชั้นถึงจะสำเร็จ
ท่านหัวหน้าสถานีครับณปัจจุบันนี้มีรถไฟผ่านอุโมงค์ขุนตาลวันหนึ่งประมาณกี่ขบวน
เฉพาะรถโดยสารวันละ12ขบวน อันนี้คือสารรูป เจ้าพระยาเบิกพระเจ้าพระยาเบิกก็คือเจ้าพ่อขุนตาลของเรานี่เอง จริงๆของท่านอยู่ข้างบน
เอาล่ะฮะ
ครับแล้วมันขึ้นลำบาก
ก็เลยจำลอง
แล้ว คือท่านผู้ว่าการอดีตผู้ว่าการของเราใช้งบส่วนตัวของท่านแล้วก็มาจำลองให้มาสักการะที่นี่
ไว้ที่ตรงนี้
อันนี้บ่อของจังหวัดลำพูนนะครับ แต่ถ้าท่านเห็นบ่อนู้นเป็นของจังหวัดลำปาง
เอา แล้วเอาอะไรเป็นตัวแบ่งเขต
ทุกทีเราจะมีแบ่งเขตตอนนี้เราเอาหลักตัวนี้แบ่งเขตแล้ว เนี่ยเราที่ท่านเดินมาเนี่ยอยู่จังหวัดลำพูนนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดลำพูน
ครับเดี๋ยวท่านเดิน
และต่อไปนี้ผมเดินผ่านหลักนี้ผมจะไปจังหวัด
ปั๊บ ลำปาง
ว้าวลำปางเจ้า
เนี่ยถ้าท่านขึ้นกับจังหวัดลำปางเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้นี่ไงครับ
ครับ
นี่แล้วบ่อน้ำลำปาง ท่านบุญลิ้วครับอันนี้เป็น
เป็นสถูปของวิศวกรชาวเยอรมันนะครับที่มาขุดเจาะอุโมงค์ขุนตานของเรา
พวกเราคนไทยชาวไทยจะไม่ลืมบุญคุณของท่านเลยเพราะท่านได้สร้างอุโมงค์ขุนตานเป็นอุโมงค์แห่งแรกของประเทศไทยและณเวลานี้100 กว่าปีแล้วยังไม่มีใครทำลายสถิติที่เป็นอุโมงค์รถไฟที่ยาวที่สุดในประเทศไทยขอกราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับน้องทิพย์น้องน้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เก่งมากเลยอายุยังไม่เยอะคนที่ทอผ้าในความรู้สึกของอาจารย์จะต้อง 70-80 น้องน้อยอายุ
29 ค่ะ
29 ไปเรียนทอผ้าไหมมาจากไหนลูก
ก็ตอนแรกก็เนี่ยค่ะแม่ครูของหนู
แม่ครูคือแม่ทิพย์
ค่ะ
โอ
คือ้แม่ที่เป็นคนสอนค่ะคือการทอวิธีทอให้แบบหนานูนแน่นอย่างเงี้ยค่ะคือ้
เป็นคนสอน โอ น้องน้อยอาจารย์สงสัยมากเลยผ้าไหมทางอีสานเยอะมากแล้วก็สวยพอๆกันแต่ทำไมคุณลิซ่าจึงมาเลือกผ้าไหมพานจักรพรรดิที่น้อยกับทิพย์เป็นคนทอไปใส่ออก MV ชุดเดี่ยวของเขา มาเจอกันได้ยังไง
ตอนแรกนะคะไม่มีร้านค่ะยังไม่ได้เปิดร้านยังไม่ได้ตั้งชื่อร้านนะคะก็เลยพวกหนูทอส่งให้กับอีกเจ้าหนึ่งคือเจ้าที่ซึ่งคือพวกหนูคือทอส่งให้อีกเจ้าหนึ่งแล้วเขาไปขายต่อแล้วก็แบบคือไปเจอที่ร้านที่พวกหนูส่งให้อะค่ะก็เลยไปตัดแล้วลิซ่าก็ไปเลือกชุดนี้มาค่ะ
อ๋อแสดงว่าลิซ่าไม่ได้รู้จักพวกหนูเลยแต่พวกหนูส่งผ้าพันจักรพรรดินี้ไปให้ร้านนั้นแล้วลิซ่าก็ไปเลือก
ค่ะไม่ได้รู้จักค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้องน้อยเป็นคนชนเผ่า
ค่ะ
เผ่าอะไรคะ
เผ่าอาข่า เด็กรุ่นใหม่ อยากจะให้มาสนใจในศิลปะของไทยโบราณอยากจะมารักษาไว้ค่ะมาสนใจบ้างจะได้สืบต่อต่อไปค่ะ
โอ้โหอยากให้เด็กไทยรุ่นใหม่สนใจศิลปวัฒนธรรมเพื่อจะให้ประเพณีวัฒนธรรมนี้สืบทอดต่อไปอย่างยาวนานคุณผู้ชมครับนี่คือความภาคภูมิใจอันหนึ่งที่เกิดขึ้นในบนผืนแผ่นดินไทยนี่เป็นผลพลอยที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จย่า ได้แปลงชีวิตของคนพื้นถิ่นพื้นเผ่าขึ้นมาเป็นคนไทย แล้วคนไทยรุ่นน้องน้อยอายุ 20 กว่าๆสามารถที่จะเกิดความภาคภูมิใจในการผลิต ทอผ้าไหมออกมาดังระดับโลก ผมและขนลุกและตื่นเต้นมากๆวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
น้ำพริกอย่างก็
อีเก๋
เห็ดอบวุ้นเส้น
คำว่าเมนูหลักนี่ขายดีมาก ที่เอามาทำขนมรังผึ้งนี่เป็นแป้งข้าวก่ำผมว่าถ้ามาตลาดนี้บ่อยๆนะตุ้ยแน่นอนเลย
สนับสนุนโดย น้ำมันผสมตาเอเมอรัล NSL Food ซองเดอร์เครื่องดื่มธัญพืช 8 ชนิดจากธรรมชาติ ปราศจากสารพิษ อร่อย เติมเต็มสุขภาพ
คุณอ้อมขวัญสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ชื่อเพราะมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ชื่ออ้อมกอด
<laughs>
คอนเซปต์หรือแนวคิดของตลาดจริงใจช่วยเล่าให้ฟังนิดนึง
ค่ะ ตอนเริ่มต้นเนี่ยเราทำงานกับทางสาธารณสุขค่ะเพราะว่าเป็นนโยบายที่สาธารณสุขอยากจะลดให้เกษตรกรลดเลิกใช้สารเคมี
ถูกต้อง
นะคะเพราะว่าเริ่มแบบเป็นมะเร็ง
เยอะมาก
ถูกเยอะมากค่ะเยอะมาก
อันนี้เมื่อประมาณกี่ปีมาแล้วอ้อม
โอ้นี่ขึ้นปีที่8แล้วค่ะตลาด
ผมจะบอกว่าที่อ้อมพูดจบไปเมื่อสักครู่นั้นผมอยู่หนึ่งในนั้น
ค่ะ
ที่เข้ามาผมเป็นผู้ทรงคุณวุฒิสสส
ค่ะ
จับมือร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เรากระโดดเข้ามาที่ตลาดแห่งนี้
ค่ะ
แล้วตอนนั้นเล็กมากวันนี้ผมเดินเข้ามาแล้วผมตกใจทำไมมันใหญ่โตมโหฬาร
เล็ก <laughs> เล็ก อาจารย์ไม่ได้มานานมากแล้วใช่ไหม
โอ้นี่ก็เป็นมันหวานญี่ปุ่นเนาะ
มันหวานค่ะ ใช่ค่ะ
พวกนี้เป็นปลอดสารเคมีหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้เราจะมีเนี่ยค่ะถ้าใครเป็นออร์แกนิกก็จะมี PGS ออร์แกนิกเขาก็จะมีตั้งให้ว่าอันนี้เป็น
เรามี อ๋อ อันนี้ PGS ออร์แกนิกนะฮะ
PGS ค่ะออร์แกนิกค่ะ
ระหว่างคุณเอาสินค้ามาวางเราเอาสินค้าคุณไปตรวจสอบ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่อาหารเมืองทั้งนั้นเลยคุณอ้อม
เชิญเลยเจ้าสวัสดีเจ้า
นี่เจ้าของร้านเหรอฮะ
สวัสดีเจ้า
ป้าน้อยสวัสดีครับป้าน้อยอาหารเมือง
เจ้า เจ้า
โอ้โหน่ากินทั้งนั้นเลย
เจ้า มีน้ำพริกหนุ่มนะเจ้าน้ำพริกน้ำปู
น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกอีเก๋ ที่ขึ้นชื่อของน้ำพริกอีเก๋
น้ำพริกอย่างก็
อีเก๋
น้ำพริกอีเก๋ ทำจะได้น้ำพริกอีเก๋
น้ำพริกอีเก๋นี่นะเจ้า มีเป็นกะปิหมกพร้อมกับพริกขี้หนู
โอ
แล้วเราจะใส่มะนาว
้ ครับ
ไปแล้วมีมะเขือเปราะค่ะ
ผมเอาน้ำพริกอีเก๋แม่นละ
อีเก๋น้ำพริกอีเก๋
อ๋อที่เพลง
เฮ่ยำจีนไก่อ่ะเจ้า
เพลงของคุณจรัญมโนเพชรเนาะ
จะเป็นน้ำพริกพื้นเมืองนะเจ้า
โอ้โหนี่อยู่เชียงใหม่มาเมินบอกเคยหันสักเตื้อ
เจ้า ข้าวกำนะเจ้าได้เจ้า
เอาบะนักนะฮะ
จ้ายอดบะขาม
จ้ายำมะหนุนตัว โอ้โหคุณผู้ชมครับมันเป็นอะไรที่น่ากินหมดเลยอ่ะ ผมว่าถ้ามาตลาดนี้บ่อยๆนะตุ้ยแน่นอนเลย
<chuckles>
นี่อย่างนี้เนี่ยโอ้โห
<chuckles> สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ร้านอะไรครับเนี่ย
ครับเห็ดล้านนาครับ
อ้อม ฮะ
ชื่อร้านเห็ดล้านนาครับ
เห็ดล้านนาชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นเห็ดพี่ชื่ออะไรอย่างครับ
ครับ ครับ วิษณุครับ
พี่วิษณุ
ครับ
ทำไมเอาเห็ดมาปรุงอาหารได้เยอะแยะสารพัดเมนู
คืออาชีพจริง ๆ ก็คือเพาะเห็ดครับ
อ๋อ
ครับเพาะมา 25 ปีแล้วครับ
แทนที่จะเพาะเห็ดแล้วเอาไปขายเห็ดไปขาย
ใช่ครับผม
เอาเห็ดมาแปรรูป
เอามาแปรรูป
เป็นการเพิ่มมูลค่า value added เก่งมากเลยพี่พิษณุ
ขอบพระคุณครับผม
มีเมนูอะไรบ้าง
มันจะมีข้าวแกงกะหรี่เห็ดทอด อันนี้ก็จะเป็นซุปเห็ดทัฟเฟิล อันนี้ก็จะเป็นข้าวหมกเห็ด
โอ้
อันนี้จะเป็นเมนูหลักนะครับ ก็คือเห็ดอบวุ้นเส้น
คือ คำว่าเมนูหลักนี่ขายดีมาก
ครับผมคือเนื่องจากว่าเห็ดกับกุ้งเนี่ยมันมีไคตินเหมือนกัน
โอเค
เอาเห็ดไปปิ้งหรือว่าเอากุ้งไปปิ้งเนี่ยมันจะกลิ่นเดียวกัน
ไคตินมีประโยชน์ยังไง
ไคตินก็คือมันจะแปลงเป็นในลักษณะของไคโตซานนะฮะในภายหลังนะครับ
ถูกต้อง ว้าว
ครับผมครับและไคโตซานนี่มันช่วยในเรื่องของปรับสมดุลของร่างกายได้ดี
สุดยอด
นะครับครับผมก็เลยนำเอาเห็ดเนี่ยมาแทนเป็นกุ้ง
อ๋อ
นะครับมันก็จะได้กลิ่นในลักษณะของกลิ่นกุ้งอบวุ้นเส้น
เนี่ยผมดมแล้วมันไม่ต่างจากกุ้งเลยอ่ะ
ใช่แล้วครับผม
ใช่เลยแล้วคุณประโยชน์ก็คล้ายกันด้วยแต่มันเป็นจากพืช
ครับ ครับผม ครับ
นะฮะเหมาะสำหรับคนกินมังสวิรัติ
ครับ
หรือคนที่กิน plant-based ร่ำร่ำรวยรวย
ขอบพระคุณมากครับ
แล้วก็รวยสุขภาพด้วยนะคร
ครับผัม
บ คุณผู้ชมครับนี่คือประจักษ์พยานที่เขียนคำว่า PGS เป็นการการันตีว่าอาหารที่ได้โลโก้นี้เป็นอาหารที่ปลอดภัยข้าวก่ำของพี่ศรีธรของแม่ศรีธรเนี่ยเป็นข้าวก่ำพื้นเมืองแม่ก่อครับ
คือ จ้ะเป็นข้าวเหนียวดำค่ะ
สรุปแล้วแป้งที่เอามาทำขนมรังผึ้งนี่เป็นแป้งข้าวก่ำ
แป้งข้าวก่ำของอินทรีย์เจ้าแป้งอินทรีย์เป็นข้าวอินทรีย์เอามาทำแป้งข้าวก่ำค่ะ
โอ้โหแกตอกย้ำแล้วตอกย้ำอีกครับแม่ศรีธรเป็นข้าวก่ำอินทรีย์ข้าวก่ำอินทรีย์เอ๊ะข้าวก่ำอินทรีย์นี่บินได้ก่อฮะ อยากจะชิมมากขอคุยมาเยอะแล้วอยากกินอ้าวเตรียมมาให้แล้วเหรอ
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ เอาให้หมดเลยค่ะเดี๋ยวให้ชิมท่านหลายๆคนค่ะ
ขอบพระคุณมากพอละครับแค่นี้พอละพอละขอบคุณนักๆขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับรวยสุขภาพตัวเนอะ
เจ้าเจ้าขอบคุณเจ้า สาธุ แม่นเจ้าขอ
ดูแลสุขภาพตัวเนอะ
เจ้าขอบคุณนะเจ้า
สวัสดีครับแม่สีทร
เรื่องน่ารู้สนับสนุนโดยน้ำมันผสมตาเอเมอรัล
เชื้อโรคเปิ้ลบอกออร์แกนิกโซยเนอร์จะบอกคือ23 กรัมใน1ขวดเนี่ยนะเยอะมากเลยอาหารพื้นเมืองฟังเพลงพื้นเมืองอยู่ตลาดแบบพื้นเมือง มีความสุขจริงๆ
สนับสนุนโดยน้ำมันพืชตรามรกต ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรของแหลมทองการแพทย์แก้ไข้บรรเทาอาการเจ็บคอมีจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่น ซองเดอร์เครื่องดื่มธัญพืช8ชนิดจากธรรมชาติปราศจากสารพิษอร่อยเติมเต็มสุขภาพ
นางนวลสีชมพูสวยจังเลยนางนวลสีชมพู
อันนี้นี่เพิ่งเห็น ค่ะสวยจังเลย
ลองชิมดูค่ะ
ปากบ่เบี้ยวกะ
เปรี้ยวเจ้าอันนี้
อันนี้เพิ่นล้างก็ว่ายัง เอาไปล้าง
ค่ะถ้ามันเป็นออร์แกนิกอยู่แล้ว
อ๋อบ่ต้องล้างมันเป็นออร์แกนิกอยู่แล้ว
ออร์แกนิกค่ะออร์แกนิกค่ะ
เชื้อโรคเพิ่นบอกออร์แกนิกตัวเนอะจะบอกเฮ้อไอ้ที่มันออร์แกนิกนั้นมันเป็นสารเคมีแต่เชื้อโรคมันบอกออร์แกนิกตัว ในตลาดนี้โอ้สวัสดีจ้านี่แฟนรายการนะครับมาเจอกันแล้วเนี่ยแฟนคลับอาจารย์มาเต็มกันหมดเลยตอนนี้แล้วเขาก็ทึ่งมากเลยกับตลาดจริงใจอยากจะรู้ว่าอันหนึ่งที่อาจารย์พยายามจะค้นหาตอนนี้
ค่ะ
plant-based มันมาแรงมาก
ค่ะ
อาจารย์ก็เลยอยากจะรู้ว่าที่นี่มีอาหารเกี่ยวกับ plant-based โดยเฉพาะพวกนมมีไหม
เดี๋ยวอ้อมขอแนะนำร้านเด็ดของอ้อมค่ะอันนี้เป็นร้านประจำที่ทานอ้อมทานใช้อยู่นะคะ
ร้านอะไรนะฮะ อ๋ออ้อมทานเป็นประจำเลยเอาไหนมาดูกัน
ใช่ค่ะอันนี้ค่ะจริงๆ
โอ้น้องนายคำว่าถั่วเหลืองแล้วก็บอกว่าถั่วเหลืองญี่ปุ่น
สวัสดี ค่ะ
มันต่างกันยังไงปลูกจากญี่ปุ่นแล้วนำเข้าประเทศไทยหรือไง
อ๋อไม่ใช่ค่ะปลูกที่เมืองไทยที่เชียงใหม่เนี่ยค่ะ
ว้าว
ประวัติมันดั้งเดิมมาจากเมืองจีนเมื่อ2,000 ปีค่ะ
เหรอ
แล้วพอสงครามโลกญี่ปุ่นก็เลยมาปรับปรุงพันธุ์เพราะว่า
เออ
ปลาในทะเลมันมีสารพิษค่ะก็เลยพัฒนาพันธุ์ให้มันใหญ่ขึ้น
อ๋อ
ก็เลยชื่อเป็นถั่วเหลืองฝักสดค่ะ
อ๋อ อ๋อเห็นไหมติดใจแล้วกลับมาซื้ออีกเลยคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเอาเม็ดออกมาแล้วเอามาทำนมยังไง
ใช่ก็คือพอเราก็จะดูออเดอร์ว่ามันมีเท่าไหร่เงี้ยค่ะ
อ๋อฮะ
ก็จะเอาเมล็ดที่แกะแล้วก็เก็บแช่แข็งมาปั่นค่ะ
เออ
ปั่นแล้วก็แยกกากค่ะ
อ๋อ
แยกกากแล้วก็ต้มเป็นพาสเจอร์ไรซ์เพราะว่าคุณค่าอาหารจะอยู่ครบกว่าค่ะ
ถูกต้องเลยสรุปแล้วคล้ายๆกับทำนมถั่วเหลืองนิดๆแล้วใส่น้ำตาลไหม
ใช่ค่ะแต่ว่า อ๋อมันมีหลายรสค่ะถ้าอย่างแบบเนี้ยเพื่อสุขภาพจะไม่มีน้ำตาลค่ะแล้วก็ไม่กรองเอาเนื้อถั่วออกโปรตีนจะมี23กรัมค่ะ
รสจืด 23 กรัมใน1ขวดเนี่ยนะเยอะมากเลย
ใช่วิตามินเอสูงใช่ค่ะ
แคลเซียมก็มี
ใช่ค่ะ
และวิตามิน A
154 มิลลิกรัม
แล้วได้ยินข่าวว่ามีสารโฟเลตด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่เชื่อขอเอาไปเคี่ยว
ได้ค่ะ
ผักพื้นบ้านเยอะมากเลย โอ้ยครับ คุณผู้ชมครับ มีความสุขจริงๆ อาหารพื้นเมืองฟังเพลงพื้นเมืองอยู่ตลาดแบบพื้นเมือง และอาหารที่ผมไปช้อปปิ้งมาสักครู่นี้วางอยู่ต่อหน้าผมแล้ว แฟนคลับกำลังน้ำลายไหลตามผมแล้วครับนี่ดุงแรงฮูกอะครับนี่พน้องอะอย่าง นี่อะหยัง
โอ้
ซ่ามะขามมะขามอ่อน
ซ่าใบมะขามเหมาะอร่อยลำ
อร่อยล้ำกะ
ครับ
เอิ้นถาม พอไปถึงอายก็ฟังเอิ้นถาม
นายก็ฟังถาม อีน้องคนงาม
อีน้องคนงาม กินข้าวแรงมาแล้วกา ดังปังโอ้ คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ป้าน้อยบอกว่าการกินอาหารที่นี่นั้นกินตามฤดูกาล การกินอาหารตามฤดูกาลดีอย่างไร 1. ไม่มีสารเคมีที่ปนเปื้อนเข้ามาเพราะเป็นผักพื้นบ้านเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อันที่สองมีความสด ความสดของมันบ่งบอกว่าวิตามินที่อยู่ในยอดมะขามอ่อนสูงมากๆนะฮะ ซ่ายอดมะขามอ่อน อุดมไปด้วยวิตามินซีและมีโปรตีนปนอยู่ในนี้และสมุนไพรเพียบ ล้ำขนาดเลย
ลำแต๊ะ
น้ำพริกยีเก๋ เมื่อกี้ป้าน้อยบอกว่าใส่กะปิไปด้วยและไม่ใช่น้ำพริกหนุ่มหน้าตาเป็นอย่างไร ต้องกินกับมะระขี้นก ข้าวกันชิ้นเป็นภูมิปัญญาของคนทางเหนือที่ชาญฉลาดมาก คนทางเหนือสมัยโบราณและสมัยก่อนนั้นขาดธาตุเหล็ก ธาตุเหล็กเป็นแร่ธาตุที่ได้จากเนื้อสัตว์ทำให้สร้างเม็ดเลือดขาวถ้าขาดธาตุเหล็กโลหิตจางจะมาแต่คนทางเหนือสมัยนู้นไม่มีความรู้เรื่องโภชนาการแต่พอเอาเลือดสัตว์ มาหุงกับข้าว แล้วออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เรียกว่าข้าวกันจิน เป็นภูมิปัญญาที่แก้โรคโลหิตจาง หอม หอมใบตอง หอมข้าวที่เป็นข้าวพื้นเมือง คุณผู้ชมครับวุ้นเส้นนั้นผมเคยบอกหลายครั้งแล้วว่าทำมาจากถั่วเขียว โดยสกัดเอาโปรตีนออกจากถั่วเขียวแล้วเหลือคาร์โบไฮเดรตแล้วเอามาทำเป็นเส้น ก็มีคุณค่าทางโภชนาการให้คาร์โบไฮเดรตและให้พลังงาน เหมือนจริงๆทั้งๆที่ไม่มีกุ้งอยู่ในนี้เลย นี่คือขนมรังผึ้ง ข้าวก่ำ เป็นขนมพื้นเมืองไม่ใช่ญี่ปุ่น แต่ที่พิเศษคือใช้ข้าวก่ำข้าวก่ำนั้นมีสารพวกแอนโทไซยานิน มีพวกสารพฤกษาเคมีอยู่ในนี้เยอะมาก ต่อต้านอนุมูลอิสระลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็ง ความเหนียวของเขาไม่ได้เหนียวเหมือนตังเมแต่เป็นเหนียวของข้าวเหนียวข้าวก่ำ รสชาติของเขา ที่มีมะพร้าวผสมอยู่มันโชยกลิ่นออกมาเข้าจมูกอร่อยครับ นมถั่วแระเป็นนมจากพืช ถั่วแระเป็นถั่วเหลืองสด ที่เอามาทำเป็นนมคล้ายๆกับนมถั่วเหลืองแต่นมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้ทำมาจากถั่วเมล็ดแห้งแต่นมถั่วเหลืองเป็นถั่วเหลืองสดๆเอามาต้มแล้วคั้นออกมาเป็นน้ำ แคลเซียมสูงโปรตีนอยู่ในระดับหนึ่งมีกรดอะมิโนเพราะฉะนั้น คนที่แพ้นมวัวสามารถจะกินนมถั่วและเป็นครั้งคราวและที่ดีที่สุดก็สลับกันไประหว่างนมวัวกับนมพืช plant-based มาแรง นมถั่วและเป็นหนึ่งในนั้นที่น่าจับตามอง
เรื่องน่ารู้สนับสนุนโดยน้ำมันผสมตาเอเมอรัล
คุณผู้ชมครับหลังชมรายการจบแล้วหยิบโทรศัพท์มาสแกน QR Code บนหน้าจอเพื่อแอดไลน์กลุ่มร่วมสนุกตอบคำถามชิงรางวัลจากรายการสแกนได้เลยครับสนุกแน่นอน